สวัสดีค่ะป้าตุ้ยอินจันค่ะ วันนี้ป้าจะมาทำทอดมันกุ้ง <coughs> อันนี้ก็หมูเด้ง 230 กรัม กุ้ง 500 กรัม ป้าสับเรียบร้อยนะคะ กุ้งล้างให้สะอาดแล้วก็สับ หมูเด้งนี่เขามีขายสำเร็จรูปแล้ว ก็ไม่ต้องปรุงอะไรมากเลย ใส่เกลือ ครึ่งช้อนชา พริกไทย พริกไทยก็แล้วแต่ชอบนะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย ถ้าเรามีเด็กด้วยเราก็ไม่ต้องใส่เยอะจ้ะ ป้าก็ใส่พอประมาณ เพราะอันนี้มันต้องโชว์หมูโชว์กุ้งโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปใส่เครื่องเทศอะไรมาก แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบประมาณไม่ต้องเยอะ หนึ่ง สองช้อนพอค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ พอละไม่ต้องมาก แล้วก็นวดให้เข้ากัน ป้าล้างมือแล้วนะคะ ไม่ต้องอะไรเลย เพราะว่า ป้าจะใช้มือมันนวดถนัดกว่า เนื่องจากมันเป็นของทอด นวดให้เหนียวเลย ไม่ต้องไปใช้เครื่องปั่น นวดให้เข้ากัน บางทีภาพมันจะไหวบ้างนะ เพราะป้าถ่ายเองทำเองคนเดียว นี่โบราณเขาให้โยนลงไปอย่างนี้ มันเป็นการนวดอย่างหนึ่งค่ะ มันจะเหนียว ป้ายืนดีกว่า ไม่ถนัด เอาละ เหนียวได้ที่แล้ว นี่จ้า เกล็ดขนมปัง เอายี่ห้ออะไรก็ได้นะ เราไม่เน้นยี่ห้อ เพราะว่าแถวบ้านเรามีอะไรเราก็ซื้ออย่างนั้น บางทีเราก็นั่นๆมันซะหน่อย บีบีมันหน่อยค่ะ อ้าว มาเลย ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็ตักขนาดนี้ ใส่ลงไปหนึ่งก้อน แตะน้ำหน่อยนะ กะหนึ่งช้อน ป้าก็ไม่ได้สับละเอียดนักหรอก อยากกินเป็นชิ้นๆเนื้อกุ้ง ใส่ให้เต็มก่อน เราทำกินกันเองนะในบ้านเราก็เลยไม่ต้องมาว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ เพราะถ้าเราขายเราก็ต้องให้มันมาตรฐาน นี่ คลุกๆมันหน่อยอย่างนี้จ้า มันอาจจะไม่เป็นโดนัทมากนะ <laughs> เพราะว่าป้าไม่ได้ใช้เครื่องบด จ้ะก็ทำไปเรื่อยๆจนหมดนะเรียงไว้ในถาดเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวจ้านี่ ป้าก็คลุกขนมปัง เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ลงทอดแบบนี้เลยอ่อนๆไปเรื่อยๆนี่จ้ะหลังจากทอดเสร็จแล้ว อร่อยมากเลย จ้ะ ค่ะลองทำกันดูนะคะ